ครับที่ประชุมพร้อมก็จะขอเปิดการประชุมไปพลางๆนะ คณะกรรมการก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะ ก็สืบเนื่องจากเหตุเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2517 เวลา 02:10 ที่ผ่านมานะที่เกิดเหตุอัคคีภัยนะเกิดไฟไหม้บ้านเรือนร้านค้าประชาชนนะทำให้บ้านเรือนทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายนะจำนวนหลาย หลังด้วยกันนะซึ่งตอนนี้ทางเทศบาลก็ได้ดำเนินการแล้วทั้งเสียหายบางส่วน ทั้งเสียหายทั้งหมดในประมาณ 22 ครัวเรือนนะ ที่ได้ดำเนินการดังนั้นทาง อำเภอได้ประชุมเบื้องต้นกับส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเบื้องต้นมันเป็นเหตุกต หรือคณะกรรมการตำรวจจะเป็นเจ้าภาพการแล้วก็ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ คณะกรรมการอำนวยการก็มีหน้า
นะครับ ก็คือทั้งเสียหายทั้งหมดนะครับ 14 หลัง นะครับ 14 หลัง แล้วก็บางส่วน 8 หลังนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็ 22 รายในส่วนนี้เทศบาลได้ออกคำสั่งนะครับ ตอนนี้นี่ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ก็จะมีผมเป็นประธานนะครับ มีผอ.กองสวัสดิการผอ.กองช่างเป็นกรรมการ ท่านผู้ใหญ่ลีเป็นกรรมการนะครับ แล้วก็มีนักพัฒนาชุมชนเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับ
ของสถานที่เก้าอี้โต๊ะเต็นท์นะครับ ส่วนเรื่องไฟเนี่ยจะได้ประสานกับร้านขายซุปในบริเวณโซนดังกล่าว 4-5 หลังให้เป็นสถานที่สำหรับ น้ำชากาแฟใน
ส่วนของตำรวจก็ ไม่มีครับ ก็ดูเรื่องความจราจรเรื่องการ
อาหารด้วย คือมองอย่างนี้ครับ มองว่าอยากจะให้พี่น้อง ชาวรือเสาะนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นมุสลิม นะฮะได้มีส่วนร่วมก็ดีใจที่ท่านนายอำเภอ
ครับผลสรุปจากการประชุมช่วยเหลือผู้ประสบภัยไฟไหม้ในครั้งนี้ครับ
ครับ ก็ต้องขอเรียน ประชาสัมพันธ์นะวันนี้ทางอำเภอรือเสาะร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานทุกภาคส่วนนะรวมถึงภาคประชาชนเนี่ยได้ประชุม ปรึกษาหารือเพื่อที่จะกำหนดในการจัดงาน รือเสาะรวมใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย เหตุอัคคีภัยนะเมื่อวันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมาซึ่ง จากข้อมูลที่ได้สรุปแล้วก็ไปตรวจสอบมีผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมด 22 ครัวเรือนด้วยกันทั้ง ที่ถูกเพลิงไหม้บ้านเรือนร้านค้าทั้งหลังและบางส่วนนะซึ่งสร้าง ความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้ประกอบอาชีพอยู่ในพื้นที่อำเภอรือเสาะนะดังนั้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เพื่อที่จะแสดงออกถึงความห่วงใยที่พี่น้องประชาชน มีต่อ ผู้ประสบภัยนะทาง อำเภอรือเสาะร่วมกับทุกภาคส่วนก็ได้ประชุมปรึกษาหารือซึ่งวันนี้ได้สรุปสาระสำคัญต่างๆได้กำหนดในการจัดกิจกรรมคือการจัด รับประทานกาแฟการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยขึ้นในวันที่ 26 นะ สิงหาคม 2557 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 15 นาฬิกานะคือบ่าย 3 โมงเย็นนะโดย กิจกรรมที่สำคัญก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์เรียนเชิญพี่น้องประชาชนพ่อค้าประชาชนในทุกภาคส่วนมาร่วม รับกาแฟ รับประทานกาแฟนะในวันดังกล่าวนะก็ในโอกาสนี้ก็จะได้เชิญชวนร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบ อัคคีภัยนะซึ่งในเบื้องต้นปัจจุบันเนี่ยที่ทราบมาในหลายภาคส่วนได้ช่วยกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์และก็เชิญชวนพี่น้อง ประชาชนร่วมบริจาคแล้วก็มีหลายหน่วยงานด้วยกันนะที่อย่างเช่นทางสมาคมนักธุรกิจมุสลิม จังหวัดนราธิวาสก็ได้เดินรงค์ในพื้นที่อำเภอรือเสาะนะก็ได้รับบริจาคมาแล้วปัจจุบันเนี่ยทราบว่ายอดเงินก็ 80,000 บาทเสร็จแล้วนะรวมถึงทาง มูลที่ ของทางรือเสาะมูลที่ประชานุเคราะห์ของรือเสาะก็ได้รับ ที่จะสนับสนุนในเงินก็วงเงินก็ 60,000 กว่าบาทอย่างนี้เป็นต้นและหลายภาคส่วนก็ตอนนี้กำลังการจัด ออกร้านเพื่อที่จะ รับบริจาคนี่ในทุกภาคส่วนก็ได้สนับสนุนได้ช่วยกันมาออกร้านเพื่อที่จะบริการพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานนะก็มีหลายร้านด้วยกันนะซึ่งการจัดงาน ในวันที่ 26 เนี่ย ก็จะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องประชาชนเนี่ย บริจาคก็จะ ช่วยเหลืออย่างผู้ประสบอัคคีภัยทุกรายนะทุกรายตาม ความหนักเบาของเหตุด้วยนะว่า บางทีบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังก็คงจะได้รับการดูแลมากกว่าบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายเล็กน้อยหรือบางส่วนอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ต้องขอเชิญชวน ทุกภาคส่วนนะพี่น้องประชาชนได้มาร่วมกัน บริจาคเงินนะให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอัคคีภัยในวันดังกล่าวด้วยนะซึ่งทางอำเภอก็ได้มีคำสั่งมอบหมายภารกิจวันนี้ก็การประชุมซักซ้อมในการปฏิบัติก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยในทุกภาคส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกหน่วยงานทุกส่วนราชการและภาคประชาชนด้วยที่ได้มาร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะสร้างความสันติสุขร่วมด้วยช่วยกัน ในการที่จะรวมใจชาวรือเสาะเป็นหนึ่งเดียวในการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอัคคีภัยก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแก่พี่น้องประชาชนต่อไปครับ
จากกรณีเกิดเหตุ เพลิงไหม้ อัคคีภัย เมื่อเช้า วันที่ 12 สิงหาคม 2557 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ได้สร้างความสูญเสีย เสียหายให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลรือเสาะเป็นอย่างมาก ในเบื้องต้นนั้นเทศบาลตำบลรือเสาะต้องขอแสดงความเสียใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในกรณีดังกล่าว และผลจากเหตุกรณีเกิดขึ้นนั้น ก็มีภาคส่วนต่างๆให้ความร่วมไม้ร่วมมือในการที่จะช่วยเหลือเยียวยา ซึ่งเทศบาลตำบลรือเสาะก็เป็นองค์กรหนึ่งที่จะมีส่วนในการที่จะเยียวยาช่วยเหลือสนับสนุนให้กับผู้ประสบภัย ดังกล่าว ในแนวทางของสำนักงานเทศบาลตำบลรือเสาะนะครับ ก็มาดูว่าบทบาทหน้าที่ในระเบียบแนวปฏิบัติเราช่วยในด้านใดได้บ้าง ส่วนหนึ่งก็คือเป็นด้านของการ สังคมสงเคราะห์นะครับ ซึ่งก็จะมีการสนับสนุนในระเบียบที่สามารถ ช่วยเหลือหรือสงเคราะห์ให้กับพี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อนในรูปแบบต่างๆ ก็คงได้รายละ 2,000 บาท หรือครัวเรือนนะครับ ครัวเรือนละ 2,000 บาท แล้วก็จะไปดูในเรื่องของงบสปสช.นะครับ เทศบาลตำบลรือเสาะหรืองบกองทุนส่งเสริมหลักประกันสุขภาพนะครับจำนวน 50,000 บาท ที่จะไปร่วมที่จะมอบให้กับผู้ได้รับผลกระทบ แล้วก็ได้ประสานไปยัง หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ที่จะสามารถที่จะมีส่วนร่วมสนับสนุนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของชุมชน แต่ละชุมชนซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายของเทศบาลก็จะมามีส่วนร่วมในแนวทางดังกล่าว กระบวนการของการมีส่วนร่วมก็ได้มีแนวความคิดร่วมกับที่ว่าการอำเภอรือเสาะและภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนได้จัดงานรวมใจชาวรือเสาะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเพื่อสร้างรอยยิ้มคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งในวันที่ 26 สิงหาคม 2557 ที่จะถึงนี้นะครับ พลังของชาวรือเสาะทั้งหมดก็จะมาร่วมกันเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาและเป็นกำลังใจ ซึ่งคาดว่าเงินงบประมาณดังกล่าวก็คงได้มาเป็นจำนวนหนึ่งในการที่จะให้กับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวนำไป ใช้นะครับนำไปที่จะ ทำให้เกิดความอยู่ดีมีสุขนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบกันต่อไป สร้างรอยยิ้มและก็คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนภายใต้ความร่วมไม้ร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆในพื้นที่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ